รับลูกวันเกิด
ยังเรียนอยู่ ไปเอาอะไรจะไปเอาอะไรให้จะเอาดอกไม้ให้ครับ โอ้โห ดอกไม้ Happy Birthday พ่อเหรอครับ
ขอบคุณค่ะทะเล มีอะไรคะ โอ้
โอ้โห
โอ้โหไหนไหนไหนมาเปิดการ์ดให้พ่อดูสิ
ใครเขียนครับ
อ๋อ
พ่ออ่านให้ฟัง ให้พ่ออ่านให้ฟัง พ่ออ่านให้ฟัง
โอ้
พ่ออ่านให้ฟัง
ว้าว
นั่น solar system เหรอคะทะเล
ใช่
โอ
บอกเขาเมื่อเช้าว่า
้
วันนี้ไปห้องสมุดให้เอาหนังสือ Solar System จากห้องสมุดมาเดี๋ยวพ่ออ่านให้ฟัง
อ๋อ โอ้สุดยอดเลย
ให้พ่ออ่านให้ฟัง
ครับได้เลยได้เลย มาเดี๋ยวเราอ่านกันนะ